สลบสไลด์กัน อิ่มเลย ร้านลับๆอีกแล้วนะเจ๊
เจ๊เคยมาแล้วครั้งนึง
อืมเคยมาแล้ว ใครจะไปคิดเนาะ
ไอติมกินหมดยัง ช่วยอยู่นะ หมดยัง เดี๋ยวลงทิ้งถังขยะด้วยนะ
เหลือข้าวเหนียวครับ
มันละลายเป้า
อืม
วางเลอะรถป้าพึ่งนะไปวางไว้ข้างๆนั้นน่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
คอตกกันเป็นแถวเลย
อืม
อิ่มแล้วอ่ะ
กินอิ่มนอนหลับไง
ว่าไปคุณน้องก็ง่วงเหมือนกัน
คอตกกันเป็นแถวเลยกินอิ่มนอนหลับ
เดี๋ยวเราไปไปนอน
แกก็คอตกเลย
เราก็นอนเลย
อืมอิ่มแล้ว
มาค่ะมาเลย
จ้า
มาเลยค่ะ โอเคค่ะ
ถ้าเองไม่มาข้าจะไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
มีวัวด้วย เลี้ยงวัว
อืม
อืม
วี ไอ พี หลับแล้วหนึ่งท่าน
อ่าท่านนี้เขาอยากกินทิมเบอร์ลิง
หนาว คนอยากกินหลับซะแล้ว
ใช่
เอากลับได้
วนกลับเลยนะ หันหน้าร้าน
ขานั่งเขย่าเขย่ากลมมาเรื่อย
อืม ขาไปอย่างกับบิน ขากลับก็คานกลับเหมือนเดิม
ๆหิวไง หากลับอิ่มแล้วอ่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยสิบ ขากลับแปดสิบ
จริงเหรอขับร้อยแปดร้อยสิบ
ขาไปอ่ะ
อืม
ร้อยสิบร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยหนึ่ง
หิวไงรีบไป
ขากลับเหลือแปดสิบเหลือเก้าสิบ
กินอิ่มปุ๊บคลานกลับ
ขากลับนะสภาพเหมือนไอ้นี่เลยค่อยๆไปค่อยกระดึบกระดึบไป
ชิวๆอารมณ์เหมือนงูเหลือมอ่ะ อิ่มแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนเลย
อืม ตอนหิวเนี่ยเหยื่ออยู่ตรงนั้นพุ่งไปเลยบรุ๊บ
จุ ใช่พุ่งไปเลยแหละ
นี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอวะ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ผมไม่กล้าเข้าเลย
ดูจากบ้าน
โบราณให้คน
โบราณทั้งบ้าน
ดูจากบ้าน
โบราณให้คน
ทั้ง
โบราณ
ขาย
ตู้เลย มีของในตู้ด้วยนะไม่ใช่ไม่มีมีเกี๊ยวด้วยนะ
อ่านะ
ใครมากินก็ทำให้กินไง
เออ ไม่ใช่ทำเองเลยใช่ไหม
ถึงถึง
โอ้โหชิมเข้าไปเลย
ถึงถึง
ใช
ไป่ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้
แม่ไปแล้ว
ไม่ตกใจวินเลยนะอ่าบินวินไว้ตรงนั้นเลย โอเค
ถึงแล้วร้านกาแฟเอส
เข้าป่า เข้าป่า